สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะตอนนี้อยู่กับผมจานดิวแมวเป้านะคลิปนี้เราอยู่กันที่หน้าเกมหน้าเกมถูกแล้ว Big Best Bonanza ภาค 1,000 นะครับผม ทุนมา 35,000 นะอยู่ที่หน้าเว็บ FLIK19 นะคุณผู้ชม จัดไปครับ bet 50โอ้ ซื้อแบบแพงนะคุณผู้ชมนะมา 5 ตัวเลย 20 free spin เนี่ยแบบซูเปอร์มันก็จะเพิ่มปลา 1,000 นะ โอ้ ไอ้เหี้ยเปิดแรกมาเลย อุบะไอ้นี่ ทำเป็นเล่นไป กำไรมาแล้วคุณผู้ชม เปิดแรกแม่งมาเลยนะ แล้วก็ว่าวรัวหรือเปล่า อุ้ย มึงไม่มาว่ามาปุ๊บแสนเลยนะเพื่อน โอเค 1,000 มาหรือเปล่า มา100ไปก่อน แต่เท่านี้ก็กำไรแล้วนะ ซื้อไป 22,500 นะ นี่ก็ได้มา 51,000 อะ โอ้โห ถ้าไม่ได้20หมุนเนี่ย น่าจะไม่ได้ขึ้นคูณ2ขนาด20หมุนยังได้ลุ้นอยู่เลยเนี่ย เอามาอีก 1,000 ครับบิ๊กวิน ขาดอีก1ตัวหนวดหนวดจัดไป โอ้มาเพิ่มเติมไปอีกเลย ยังเหลือตั้ง8หมุนเนี่ย ดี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  ปลาพันไม่ออกเลยเหรอตัว 50,000 นะ เอาสักตัวหน่อย ตัวหนึ่งแสนเลยนะจบเลยนะ เอาจบไปเพื่อน จบไป เฮ้ย โอ้โหโอ้โหมาแล้วแต่มึงไม่มาไอ้หนวดไอ้เวน มึงปล่อยหลุดมือไป2ตัวแล้วเนี่ย โอ้ชิต โอ้โห แม่งบทมันจะไม่ออกมันไม่ออกเลยนะ โอ้โหมึงบ้าปะเนี่ยว่าวไป10หมุนนะ โอนไม่เอาอะไรแล้วคุณผู้ชม แม่งโยนเกมเฉย โอ้โหกว่าจะมาแล้วมามึงมากับร้อย กูเหนื่อยใจกับมึงจริงๆ ไอ้หนึ่งตัวเลื่อนระดับ เลื่อนเลเวล อีกตัวเดียว อีกตัวเดียวพี่ มาอีกสักตัวโอ้กูเหนื่อยกับมึงอะเนี่ย โอ้ แม่ง โยนเกมจัดเลย แต่ก็โอเคนะมีกำไรนะครับผม กำไรไม่น้อยนะ 33,000 ปั่นไปหน่อยเผื่อแม่งฟุกเข้า โอ้แม่งมา5ตัว scatter บ้าหรือเปล่า อุ้ย น่าจะไม่เข้าคุณผู้ชมพอดีกว่านะครับไปต่อก็มีแต่จะเสียคืนนะฮะโอเคแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะขอบคุณที่เข้ามารับชมแม่งเกมไวจัดเลย